หมอ
อะไร
ขี้เสร็จยังครับ
ยัง เอ็งจะรีบไปไหนวะยิ่งเอ็งเร่งค่าฟิลมันก็ไม่มาขี้มันก็ไม่ออกนะเว้ย หรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า feeling
คนอะไร ขี้ต้องมี feeling
เฮ้ย เอ็งอะ
ครับ
เหงาว่ะ ร้องเพลงให้ข้าฟังหน่อย
อะไรหมอ ไม่เอาหรอกผมร้องเพลงไม่เพอ
อะไรของเองอีกวะ
ประตูมันเปิดเองอะ
ประตูเปิดได้เองก็ไปปิดสิวะ
ครับ
โอ้โห โอ้ย ทำไมต้องเป็นกู เต็มเลยกู โอ้ย พี่มาหลอกผมใช่ไหมครับ
ใช่
พี่หลอกผมคนเดียวหรือหลอกไอ้หมอนี่ด้วยครับ
หลอกไอ้หมอนี่ด้วย
แต่ผมว่านะ ถ้าเกิดพี่จะหลอกตอนเนี้ย มันคงไม่เหมาะหรอกนะครับ โบราณว่านะพี่คนเขาจะคลอดหรือคนเขาจะขี้เนี่ยมันห้ามไม่ได้นะครับ
ไม่
ไม่ด้วย หมอจะไปยัง
ยัง
ยังไม่ไป ส่วนพี่ ยังไม่ไปใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ย งั้นผม ขอตัวไปก่อนนะพี่ผมกราบลาแล้วครับ
เออ กูเสร็จแล้ว เนื้อเลย เหี้ยแล้วไง เต็มสองตากูเลย เอาไงดีวะ มีดหมออาจารย์เบิร์ดวัดสามชุก ทำจากเหล็ก100 ปี <laughs> งานนี้กูรอด มีดหมอได้โปรด ช่วยลูกด้วยเถิด เอาละ ไป ไอ้สัตว์ กูไปแล้ว